สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม XOBAZJr กับเกม PUBG New State นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา สุ่ม กล่องนะครับผมน่าจะเป็นกล่อง ผมดูชื่อก่อนผมลืมนะครับ Nightmare นะครับผม มันเป็น มันมี2แบบอะผมจะเลือก ที่มันมี skin ที่มันเพิ่ม rate drop skin ปืนนะครับเพราะผมอยากได้ skin ปืนนะฮะ แต่ว่าแบบ ผมลงทุนหนักเหมือนกันนะเพราะผมจะเติมนะครับผม <laughs> โอเคนะ ผมจะเติมแพ็คนี้ครับผมนี่ 3,700 นะครับ คุ้มไหมอันไหนคุ้มกว่าอันนี้ 15,000 อันนี้น่าจะคุ้มกว่า ถ้าจะเติมมานะ ถ้าจะเติมสุ่มมานะอันนี้น่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่า ช่างมาละ <laughs> เงินผมนะ เอาได้แล้ว แล้วมันเขียนอะไรเนี่ยไม่สามารถรับข้อมูลได้ อะไรวะก็ซื้อแล้วอันนี้คือผมได้แล้วใช่ไหม มันไม่ได้หลอกผมใช่ไหม นะครับ อ่ะนี่ครับเพิ่มอัตราเรทออก ปืนทองนะครับผม จะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะ โอเคนะ อ่ะสุ่มด้วยตัวครับ ฟ้ามาเลยนะ ตู้กล่องแรกครับไม่มีอะไรครับ แม่ง <laughs> โอ้โหหนัก อุ้ยม่วงมาว่ะ ม่วงมาครับ มีโอกาสออกแดงนะ โอเค ตู้ที่กล่องที่เท่าไหร่ ฟ้ามาเลย อึดชึบ กระเป๋ามาว่ะ อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อีก10ตัวผมใช้ 4,500 สุ่มบ้าง อู้แดงมาว่ะ แดงมาเป็นชุดหรือเปล่าหรือกระเป๋า อะไรครับแมส โอ้โห ตกใจเลยครับ อุ้ยทองไอ้เชี่ย อุ้ย ไอ้เชี่ยของซ้ำไม่สัตว์ให้กูมาทำไมอะ มาแล้ว อุ้ยทองไอ้เชี่ย ได้แล้ว ไอ้เชี่ยเดี๋ยว นี่ผมเสียไปนิดเดียวเอง คือนิดเดียวจริงๆนะ เฮ้ย ผมเสียยังไม่เยอะมากเลยจริงๆอย่าบอกนะให้กูสุ่ม ต่อเลยเหรอถามจริงปะ เดี๋ยวผมสุ่มไอ้นี่ก่อนนะแบบ ใช้ไอ้เนี่ย ผมสุ่มเล่นก่อน เผื่อฟุกนะครับออกทองอีก ง่วงว่ะ ของซ้ำอ่ะ โอ้โหเฮ้ย เว้ยได้ชุดมาแล้วเว้ย เฮียได้ชุดว่ะ สุ่มแบบนี้ก่อน ผมว่าผมอย่าเพิ่งโลภไหม ผมกลัวว่าผมจะเกลือเลย เน้นเน้น พอไหมไปสุ่มปืนดีกว่านะ ผมพูดจริงนะ โอ้ อืม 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 ซ้ำไอ้เหี้ย 4,500ครับ ไปต่อ ขอของที่มันไม่ซ้ำได้ปะวะ ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ซ้ำ <laughs> อะไรวะกูเกลือเนี่ยเมื่อกี้ผมลืม อะไรมันจะเอ้ย นี่อะไรครับเนี่ย อุ๊ยแล้วแม่งกี่ลูกอะ กี่ลูกอะครับ เพื่อน สวย ใส่ skin แล้วทรงพลัง ผมก็ไม่รู้ว่ามัน up เวลยังไงนะ น่าจะต้องได้ซ้ำปะ ผมก็ไม่เคย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ไม่ได้ฟังเสียงอะไรเลย เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าทีมเราค่าเท่าไหร่ตอนเนี้ย โอ้โห2ตัวแม่งบ้าบอ ผมจะยิงใครดี วิ่งมาฮะ สลบเลย โคตรชอบ เฮ้ยสไนเหรอ สไนเหรอเพื่อน เฮ้ยระเบิดจากไหนอะ โอ้ยสัตว์ เพื่อนชอบ เราแม่นกว่าว่ะโทษทีว่ะ ขอโทษทีว่ะพี่น้อง อันนี้แบบ เฮียอะไรวะเนี่ยระเบิด จากไหนสไนแกเฮ้ย เพื่อนสุดยอด ไม่ธรรมดาฮะ เฮ้ยไม่โดน ความแม่นนะ เราแม่นที่หัวครับไม่ได้แม่นที่ตัวเอ้ย เหี้ยระเบิด ชิบหายแล้วกระสุน เฮ้ย ลากหัว ตายยัง มองไม่เห็น ยังอีกทำไมเพื่อนไม่ยิงวะ อยู่ <laughs> เพื่อนอยู่ตรงนั้นนะเว้ยอ๋ออะฮะ <laughs> สวยละแค่นี้เราก็สู้ไม่ไหวแล้วนะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเรียนดิ เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดจุดให้เรา เพื่อนเราไอ้เหี้ย แต่ว่าหมายความว่าไงวะ เจอตัววะ ลากที่หัวครับ คนมาวะ เพื่อนสุดยอด อยู่ทางนี้ ลากที่หัว ไปแล้วเหี้ยโอ้เชิต เอ็นครับ เอาฮะ แม่งใช้ลูกซองมายิงเลย เราใช้สไนครับ ตายแล้ว เฮ้ยเหมือนมีคนมาว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนเรา หายไปหมดแล้ว หายไปหมดแล้ว <laughs> กูเล่นสองคน เผื่อจะเล่นคนเดียวแล้ว แล้วคนไหนเพื่อนกูล่ะ ใช้สไนครับ พูดเลยว่า เป็นยาก เจ็บ กูหิวไม่ทันครับผม คืออะไรวะแม่ง ไม่ตาย ไม่ตายไม่โดนด้วยสัตว์ ตรงนั้นปะ เพื่อนสวย สวยมันรู้ผมก็ว่าได้ยิน ไม่ตายกันเลยวะ สวยเพื่อน มาวิ่งมา หรือเปล่า เหี้ยมันเสียงจากตรงไหนวะดูงงๆว่ะ โอ้ยเฮียเนี่ยหลบเก่ง ยิงตีนแม่งเลย จุก ระเบิดแล้ว เกือบแล้ว มาแล้ว สวยเพื่อนโหดว่ะ อะไรยิงโดนกระทะกู ไม่เอ้า โอ้โหเชี่ยมันกดเล็งไม่ติดแถมโดนข้างๆยิง ตามหาก่อนเฮ้ยอยู่นี่ โอเคสวย ไม่โดนได้ยังไงก่อน ไอ้ควาย เดินมาวะ โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่นะ ตัวสุดท้ายครับเราชนะหรือเปล่า หรือมัน เอ๊ะเราชนะเฉยเลย2ปะทะเท่าไหร่ไม่รู้ครับหรือว่า2ปะทะ3หรือ4น่าจะ3นะ2ปะทะ3ครับ มีตัวนั้นอยู่แล้วก็สไนตัวหนึ่ง ผมตัวหนึ่งโหผม21ตัว เป็นไง AK สัตว์มันก็ไม่ได้ใส่แล้วมันไม่ได้ยิงแล้วแรงขึ้นหรอกมันเล่นแล้ว มันดูมีพลังอะ